อุ้ยอยู่ข้างหน้าเขาแหม เจ็บ โอเค
หน่อยวันนี้มาเที่ยว มากิจกรรมอะไรครับวันนี้
อ๋อ พอดีเป็นเป็นเป็นเจ้าของที่ใช่ไหมเป็นเป็นคนในพื้นที่
เป็นทัวร์จีนค่ะพูดภาษาไทยไม่ได้
พูดไม่ชัดเลย
พูดไม่ชัดเลย
ใช่
อ่า
ร้องเพลงชาติก็ไม่ได้
เราไม่ชัดไม่ได้ทางนู้นแหละครับ
เพิ่งเพิ่งมาอยู่ทาได้สามปี
เดินทางไป
อยู่สามสามปีแล้ว
เป็นคนที่ไหนครับ
ไปโคกัมพูชา
คน
<laughs>
มาไกลแท้เป็นคนพม่าไป
โอเคนะครับนี่เป็นการทัศนศึกษาแคมปิ้งของคณะโรงเรียนบ้านหนองยาวนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจนะวันนี้มาตรงนี้จุดไหนนะ
ไลฟ์สดเหรอ น้ำตกซองกาเลียค่ะน้ำตกซองกาเลีย
น้ำจกซองกะเรีย
ซองกา
รอเรือครับเพราะว่า
รอเรือใช่ไหมคะ
รอเรือรอเรือ
พูดไม่ชัด
พูดไม่ชัดไหม
อ๋อพูดไม่ชัด
พูดรอเรือไม่ชัด
ซองกาเลีย
อ่าสรุปแล้วน้ำตกอะไรครับตรงนี้
เรีย
ซองกะเรียเนาะรอเรือหรือเรือเรือ ฮะ รอเรือใช่ไหมครับ รอเรือหรือรอลิง
มาพร้อมกัน
รอเรือนะครับซองกาเรียนะครับ
มามาพอกาพูดพูดรอเรือไม่ชัด
มาพร้อมกาพูดรอเรือไม่ช้า
มามาพอกาพูดรอเรือไม่ชัด ซองกาเลีย
<laughs> เอ ออ่านะครับ